สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะมาพ้อกันกับตะไคร้คือเก่าเลยนะครับเนาะ มื้อนี้กะสิพามาใส่เบ็ด หลังจากที่ห่างหายไปนานก็ดี ก็ไปสั่งเบ็ดมาใหม่ เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบหลัง ร้อยหนึ่งร้อยบาท ก็เป็นเหยื่อเหยื่อมื้อนี้ก็คือนี่ลัง ห้างต่อนะครับเป็นลูกของมัน สิเอาลูกโตมาใส่เบิ่งมันสิเป็นจังได กะฝนฝ่าใหม่ครับวันนี้มันก็แบบ จักปลายังไหนแน่บุมันสิมีโตบ่ มันฝนฝ่าใหม่เนาะก็ ลองติดตามมันนะครับเด้อ มาครับอ่ะเดี๋ยวผมพามา นี่หลังแรกนะครับหลังแรกแขกมานเฮา เอาตรงเลยวะตรงเลยวะ มันก็เป็นหนามไม้เนี่ยเนาะมันบ่จักสิใส่เอา เอามองนี้แหละ อืมเสียบลงไปนี่สิเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้เอา แบบจมๆเลยเอาปลาดุก เพราะว่าปลาดุกมันสีขึ้นมาวางไข่ ก็ต้อง เอาปลาดุก ครับโอเคแล้วครับไป ไปหลังต่อไป ครับผมมาครับมามาโอ้ อย่างไรตากล่องเพิ่นกับโบว่างเพิ่นไป ทำยังก็ เพิ่นไปเขาเวรของเพิ่น เออเนี่ยหลังสอง หมองน้ำหัวนี่แหละ ฟุดฟัดฟุดฟัด อู้เอามันตัวยังไงเด้อ เออใส่ไปนี้แหละ น้ำมันไหลลงใช่ไหมตรงนี้แหละ นะครับเลย เสียบไปเลย เสียบไปเลย เอาจมจม เอาจมจม พก เนี่ยเอาจมจมเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เจอมุดครับมุดกัด โอ้ ไปไปครับไป เออนี่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาผมนะครับเนาะ ไอ้นี่แหละทุ่งนาผม โอ้งามบ่งามบ่ ไปอีกครับไปอีก เออ พวกพูน พวก ทุ่งนาครับทุ่งนาทุ่งนาตรงโอ้ งามไรงามไร งามบ่ครับ นี่มัน อ่าโอเคแล้วครับตอนนี้ก็คือใส่ใส่ปลาเนาะใส่เบ็ดเนาะ โอเคครับนี่หลังหนึ่งเนาะนี่หลังที่สาม หลังนี้ส่งใส่ซีมาน ครับไปต่ออีกไป นี่ครับหลังหนึ่งครับมาตรงนี้ มองน้ำยุดพอดีน้ำไหลมา ลองเบิ่งว่ามันสีมานบ่มานเอา มือแรงหูกัน นะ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 เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นะปลาซิวมาต่อแล้วสงสัย <laughs> สิกินปลาซิว ครับผมไปต่ออีก อีกครับ เนี่ยอ่า ตรงนี้นะตรงทางน้ำไหลนี่แหละ เดี๋ยวจัดอีกหลังหนึ่ง สวัสดีเนาะตัวนี้ โอเคครับหลังนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศพื้นที่สวยงามมาก น่าสิโดนอยู่หลังนี้น่าจะโดนน่าจะโดน ตัวใหญ่คักคัก